เพียงมองแค่แวบเดียวกับฤดูกาลใหม่ของ Rainbow Six Siege จะทำให้คุณทราบทันทีว่า High Calibre จะมาสร้างปรากฏการณ์ให้ได้เห็นกัน ใช่แล้วนั่นคือหน้าจอฮัทใหม่และก็แน่นอนนั่นปืนใหม่ เจ้าหน้าที่ที่ถือปืนนั้นอยู่ก็คือ Thorn เป็นฝ่ายป้องกันหน้าใหม่ชาว Irish พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่เธอชอบซุกซ่อนเอาไว้ตามมุมอับต่างๆทั่วฉาก ถ้าหากพบคุณก็อาจจะได้รางวัล รางวัลที่ว่าอาจจะประกอบด้วยความวิตกบาดแผลสาหัสไม่ก็ตายไปเลย High Calibre จะยังนำเสนอการปรับปรุงฉาก Outback ทั้งหมด กฎใหม่สำหรับอุปกรณ์กล้อง การอัปเดตเพื่อปกป้องผู้เล่นและอีกมากมาย อีกอย่างนี่สาวคนโปรดฟินก้าของคุณที่ใช้ Nano Boost เพื่อฟื้นฟูตัวเองจากสภาวะ ดี บี เอ็น โอ เธอทำงี้ได้แล้วนะ แต่ว่าเรากลับไปพูดถึงอุปกรณ์นั้นกันสักครู่ดีกว่า นี่คือ Razor Bloom Shell เป็นชื่อที่น่ารักสำหรับอุปกรณ์สุดโหด Thorn สามารถปาเจ้าอุปกรณ์จิ๋วพวกนี้ แล้วพวกมันก็จะติดหนึบเข้ากับทุกที่ หลังจากติดตั้งฟิวส์แล้ว Razor Bloom ก็จะรอคอย ให้ฝ่ายบุกเผลอเดินเข้ามาสู่ระยะทำการ เมื่อมีใครเข้ามาใกล้พอ เวลาก็จะเริ่มนับถอยหลัง และไม่นานหลังจากนั้น จะอุ๊ย เจ้าสิ่งนี้จะฆ่าคุณแน่นอน หากเข้าไปใกล้มากเกินไป แต่ก็ยังมีโอกาสรอดชีวิต ถ้าคุณอยู่บริเวณริมของรัศมีทำการ หรือสามารถหลบพ้นได้ทันเวลา สิ่งที่ทำให้ Razor Bloom Shell ร้ายกาจสุดๆ ก็คือฝ่ายป้องกันที่หัวใส และพวกเขาจะใช้มันในหลายๆวิธี อย่างแรกเลยในฐานะฝ่ายบุก แค่ได้ยินเสียงฟิวนับถอยหลังก็ชวนตกใจแล้ว คุณอาจจะเสียสมาธิไปครู่หนึ่ง และ Thorn ก็อาจจะอยู่บริเวณใกล้ๆ เพื่อรอเล่นงานคุณซ้ำ อย่างที่สองคุณอาจจะวิ่งหนีให้พ้นรัศมีอันตรายได้ยากมาก ถ้าหากว่าใต้เท้ามีลวดหนามขวางอยู่ หรือไม่ก็มีหนึ่งในกับระเบิดของลีเชียนบึ้มใส่ข้อเท้า หรือไม่ก็มีแบนชีของเมโลซี่ดังกระแทกแก้วหูคุณ อย่างที่สาม Clash การรับมือกับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการใช้โล่เพื่อลดความเร็วในจุดที่อาจจะมี Razor Bloom อยู่นะเหรอ ไม่เอาถอยดีกว่า หรือไม่ก็เอาสิจัดไปเลย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ฝั่งไหนล่ะนะ หากว่าคุณดันอยู่ฝ่ายบุกแล้วก็พอจะมีวิธีอยู่บ้างให้คุณรุกคืบได้ Razor Bloom จะถูกทำลายได้ด้วยกระสุนหรือเลเซอร์หรือระเบิด หรือปิดการใช้งานด้วย อี เอ็ม พี ฟิวส์จับเวลานั้นจะให้เวลาสั้นๆกับคุณ เพื่อรีบยิงตอบโต้ถ้าหากว่า ก็ถ้าคุณหามันเจอ แล้วยิงได้ทันเวลา และขอคุณไม่โดนยิง ในตอนกำลังหามันเจอ ถ้าคุณอยากเล่นแบบ safe safe คุณก็ลองสอดแนมหา Shell ด้วยซีโร่หรือไม่ก็ ไอ คิว หรือจะออกตระเวนล่าด้วยโดรนของ Twitch Razor Bloom Shell จะบีบให้ฝ่ายบุกต้องยอมเสียเวลา แล้วเผยตำแหน่งของตัวเองได้ ถ้าฝ่ายบุกเลือกที่จะบุกเร็ว โดยที่ไม่ยอมเสียสละเวลาเตรียมตัวหรือว่าสืบข้อมูล ก็นะ Thorn ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะรอต้อนรับด้วยปืนลูกซอง เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ หรือไม่ก็ปืนกลมือ Uzi เค ห้าสิบ จี ไอ Uzi เค ห้าสิบ จี ไอ กระบอกนี้คือปืนใหม่เอี่ยม เป็นปืนแต่งพิเศษสร้างขึ้นโดยทีม Siege ให้คุณใช้ แด่ผู้เล่น Siege ทุกคน มันแรงมาก แบบเจาะเปิดรูกำแพงหรือพื้นพรุนง่ายๆ มันอาจจะเป็นปืนกลมือก็จริง แต่ว่า Uzi เค ห้าสิบ จี ไอ บรรจุด้วยกระสุนขนาด ห้าสิบ caliber เพื่อให้ Thorn ได้มีพลังทำลายล้างมากมาย เสริมเข้าไปด้วยปืนพก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Tarkov หรือไม่ก็ปืนพกอัตโนมัติ ซี เจ็ดห้า Auto และจับคู่ Razor Bloom Shell ของเธอ เข้ากับรั้วลวดหนาม หรือไม่ก็โล่ตั้งพื้น Thorn จะมาเยือนแล้วจงระวังให้ดี
Located a bomb.
เอาล่ะ ถ้าคุณลองสังเกตอะไรให้ดี ก็คงจะพอเห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในฉาก Outback เพราะเราทำการยกเครื่องใหม่หมดให้กับโรงรถ ภัตตาคาร โมเตล ที่จะมาพร้อมกับฤดูกาล High Calibre นี้ และแทบจะทุกพื้นที่ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้เดินทางได้สะดวกและลื่นไหลขึ้น ขนาดของโรงรถจะเล็กลง และมีจุดกำบังกับหน้าต่างมากขึ้น เราเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นสำหรับฝ่ายป้องกัน ที่ชั้นบนจะมีกำแพงด้านนอกที่ทำลายได้หลายจุดใกล้กับห้องปาร์ตี้ และจุดวางระเบิดในออฟฟิศ ส่วนบริเวณภัตตาคารชั้นล่างจะถูกแบ่งออกใต้ตัวฉลาม เพื่อทำการแยกแนวยิงขนาดใหญ่ออกจากกัน ในระหว่างทางไปยังโมเตล คุณจะเห็นว่าบริเวณระเบียงด้านนอกที่โดนปิดเอาไว้ ตอนนี้เดินไปได้แล้วผ่านทางประตูคู่ด้านนอก และห้องโมเตลรวมถึงห้องน้ำก็จะเรียบง่ายขึ้น เพื่อทำให้สามารถปะทะกันได้อย่างถึงพริกถึงขิงกว่าเดิม จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายที่คุณต้องปรับตัว ดังนั้นอย่าลืมเข้าไปดูใน playlist Discovery แล้วเรียนรู้สิ่งต่างๆกันล่ะ High Calibre จะยังมาพร้อมกับหน้าจอ HUD ใหม่สุดเฉียบ ที่คุณจะได้เห็นกันตรงนี้ ซึ่งออกแบบมาเพื่อนำเสนอภาษาภาพของ Siege ให้รวดเร็วขึ้น และเป็นการวางรากฐานของสิ่งต่างๆ ในอนาคต นอกจากนั้นแล้วกล้องของ Valkyrie และฝ่ายป้องกันคนอื่นๆ ก็จะถูกควบคุมด้วยกฎใหม่ว่าด้วยการวางกล้องไว้ภายนอก นั่นคือกล้องจะอยู่ได้แค่ไม่กี่วินาที หากติดไว้ภายนอกก่อนสัญญาณจะขาด เพื่อให้ฝ่ายบุกได้มีโอกาสเข้าใกล้ตัวอาคารได้ง่ายขึ้น ยังมีการอัปเดตเพื่อคุ้มครองผู้เล่น การปรับสมดุลและอีกมากมาย ที่จะเพิ่มเติมเข้ามา คุณสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ rainbow six dot com อัปเดตเหล่านี้รวมถึงการปรับปรุงฉาก Outback จะฟรีสำหรับผู้เล่นทุกคน ในตอนที่ High Calibre พร้อมให้เล่น Thorn จะพร้อมให้ใช้งานบน track พรีเมียมของ High Calibre Battle Pass ในวันที่เปิดให้เล่น และคุณจะปลดล็อกเธอได้ในอีก สอง สัปดาห์ให้หลัง ด้วย Renown หรือ R six Credit คอยติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อรับข่าวสารล่าสุดของ Rainbow Six Siege และเยี่ยมชมเราได้ที่ new dot ubisoft dot com.